ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GrimmoireHeart ครับ ก็ในฐานะที่ผมเป็นชาวไร่ชาวนาครับ ผมก็อยากจะบอกว่า การทำไร่ทำนามันช่างมีความสุขมากนะครับ อันนี้ผมพูดเรื่องจริง คุณอยากจะถอกควยชักว่าวที่ไหนก็ได้ ตามสบายคุณเลย นาคุณทำอะไรก็ได้ เมื่อวานผมกับเพื่อนผมก็ช่วยกันยืนชักว่าวใส่รถแทรกเตอร์คันนี้ ผลปรากฏว่ามันลื่นมากเลย ลื่นไหลยิ่งกว่าใช้จาระบีซีให้ตายเถอะ เคล็ดลับของผมก่อนชักว่าวก็คือ ดูหนังโป๊ลงไปใน iPhone ของคุณ หนังเหี้ยอะไรก็ได้ที่คุณชอบ แต่สำหรับผมแล้วผมโหลดใน Pornhub เอา ไม่ก็เข้าไปในเว็บ x dot com หรือเข้าว่า hot guy fuck มันก็จะมีหนังให้คุณเลือกเลยสารพัด แล้วก็คุณก็ใช้ที่สองมือที่พระเจ้าให้มาสไลด์คุยคุณได้เลย น้ำมันที่ได้มาก็จะมีสีที่แตกต่างกัน อาจจะมีสีม่วง สีขาว สีต่างๆ แต่ถ้าเกิดผมขอเตือนนะ ถ้าเกิดคุณชักว่าวเกินวันละสี่สิบครั้ง น้ำว่าวคุณจะกลายเป็นคล้ายๆกับหนังแกะ สามารถทำเป็นผมจะตีนได้ ก็เป็นความสุขเล็กๆสำหรับชาวไร่อย่างพวกเรา